วันนี้กรรมาธิการปปช.ได้เรียกบริษัทออกแบบตึกสตง.เข้ามาให้ข้อมูลนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการแก้แบบปล่องลิฟท์ที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตึกนั้นถล่มซึ่งก็พบว่ามีคำขอลดความหนาปล่องลิฟต์ 5 เซนติเมตรเพื่อทำการตกแต่งค่ะ โดยผู้ที่ให้ข้อมูลในประเด็นนี้นะคะก็คือนายสุชาติชุติปภากรค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดเป็นบริษัทผู้ออกแบบสถาปัตยกรรมที่ยืนยันว่าในขั้นตอนการออกแบบไม่มีการแก้ไขแบบแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าในระหว่างการก่อสร้างผู้รับเหมาก่อสร้างและผู้ตรวจงานสอบถามว่าจะสามารถลดความหนาของผนังปล่องลิฟต์ 5 เซนติเมตรเพื่อที่จะบุผนังหินอ่อนได้หรือไม่ทางบริษัทจึงแนะนำกลับไปว่าสามารถทำได้แต่ก็ต้องปรับแก้เหล็กในโครงสร้างเพื่อให้สอดคล้องกับการลดความหนาของปล่องลิฟต์ลงด้วยเมื่อให้คำปรึกษาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้เกี่ยวข้องมีการดำเนินการต่ออย่างไรเพราะยังไม่มีคำสั่งว่าให้มีการแก้ไขแบบโครงสร้างจากสตง.ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเรียกบริษัทผู้ควบคุมงานนะครับไม่ใช่สัปดาห์หน้าครับต้นเดือนนะครับจะเรียกบริษัทผู้ควบคุมงานนะครับแล้วก็สภาวิศวกรสภาเข้ามาอีกทีหนึ่งว่ามาตรฐานที่เขามาให้ข้อเท็จจริงในวันนี้มันมีมาตรฐานที่เหมือนกันและแตกต่างไง ถ้าท่านได้ไปดูท่านสื่อมวลชนได้ไปดูในห้องที่เราสอบถามมานะครับก็จะถามค่อนข้างจะละเอียดนะครับนะฮะตรงนี้ไปแล้วก็พยายามจะให้ท่านที่ผู้ที่ชี้แจงแต่ละท่านเนี่ยครับได้ชี้แจงในแง่มุมทั้งสองแง่ให้มากที่สุด
นอกจากนี้นะคะยังมีทางด้านของนายพิมลเจริญยิ่งอายุ 85 ปี วิศวกรผู้ออกแบบตึกสตง.ค่ะที่นั่งรถเข็นมาชี้แจงในที่ประชุมกมธ.ก็ยืนยันว่าไม่เคยบอกนะคะว่าถูกปลอมลายเซ็นที่ปรากฏในเอกสารตนเป็นคนเซ็นในฐานะที่ปรึกษาผู้ออกแบบยืนยันว่าได้ตรวจสอบแบบทุกหน้าและเซ็นเพียงครั้งเดียวก่อนจะมีการส่งมอบงานหลังจากนั้นไม่เคยมีการส่งกลับมาว่ามีการแก้ไขแบบแต่อย่างใดค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ